แพ้ฝน โดนฝนนี่ก็จะเป็นเหมือนลมพิษขึ้น ฝุ่นละอองใช่ค่ะฝนตก
โดนไอฝน ฝนตกเป็นทุกครั้ง
ค่ะ เป็นทุกครั้งค่ะเป็นอยู่ปีหนึ่งเลย
โอ้แล้วเป็นแล้วหาย
หน้าฝนห้ามโดนเลย
ต้องอยู่แต่ในบ้าน
<laughs> ต้องอยู่เด็ดในบ้านค่ะ
หลบเลยห้ามโดนละอองฝนเลย
หลบเลยค่ะ ค่ะ
นะแล้วแพ้อะไรอีกฮะ
แล้วก็มีขนแมวเงี้ยก็แพ้ค่ะจะฮัดเช่าตลอด
แพ้ทั้งหมดกี่อย่างเคยนับไหม
โห แทบทุกอย่าง
แทบทุกอย่าง
เงี้ยนะคะ
คือแพ้นี่หมายถึงว่าอะไรที่ไม่เคยสัมผัสมาก็มีโอกาสที่จะแพ้
<laughs> ค่ะ
นอกจากไอ้สิ่งที่เรารู้ว่าเราแพ้อะไรอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
กินแพ้ไหมฮะ
ตัวทานนี่ไม่แพ้ค่ะแต่ทาน
ที่รับประทานไม่ค่อยแพ้
ใช่ค่ะถ้าทานไม่แพ้
แต่ถ้าสัมผัส
ถ้าสัมผัสหรือได้กลิ่นทางจมูกจะแพ้
ออกกลิ่นก็จะแพ้แต่สัมผัสแพ้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้ไปเกี่ยวเนื่องกับไซนัสด้วยไหมฮะ
ก็คือเราเป็นมานานนะคะแล้วมันก็จะเหมือนมีน้ำมูกอยู่ตลอด
ออกเพอเวลาแพ้เนี่ยมันจะมีน้ำมูก
ใช่ใช่ค่ะแล้วเวลานอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะหายใจแล้วมันจะแบบมีเหมือนน้ำมูกไหลลงคออะไรเงี้ยแล้วก็จะกรนเสียงดัง10
อืม อืมอืม
ปีหลังมานี่มันเป็นเยอะมากแล้วก็ทานยาภูมิแพ้
เป็นเยอะที่ว่านี่เป็นยังไงฮะ
คือแบบน้ำมูกมันจะไหลทั้งวัน เราก็ต้องมากินยาภูมิแพ้ตัวแบบเราต้องทำงานใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็กินตัวที่ไม่ต้องง่วงนอน
ยาแก้แพ้
ใช่พ่นพ่นโพรงจมูกมั่งให้ขยายอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะพอพ่นมากๆแล้วมันเกิดการแบบทีนี้มันอักเสบ
อ๋อ
บวมเมื่อ2 ปีก่อนมันจะบวมชอบบวมมาก
ครับ
แล้วก็ไปทานยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบ
อืม
ก็เป็นหายหายเอาตัวบิมสีชมพูค่ะไปทาน
เริ่มจากบิมสีชมพู
ค่ะคือมันเหมือนแบบมันอักเสบมันบวมอะค่ะ
ผมกับอาจารย์พิเชษกำลังงงกันอยู่นะฮะอ่ะเริ่มจากสีชมพูก่อนถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนั้นคืออาการที่มีน้ำมูกไหลออกมาเป็นเลือด
ใช่ค่ะ
เป็นมูกเลือดเลย
มันบวมอักเสบมากบวมขึ้นเลยหน้าตาบวม
โอ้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 อ่ะเสร็จแล้ว
<laughs> ค่ะ ทนมาก ก็ทานสีชมพูแค่กระปุกเดียวเองแค่ 15 วัน
อ๋อสีชมพูแค่กระปุกแรกอ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นสีเขียวตลอด
วันละ
วันตอนแรกสีเขียวนี่เช้าสองเย็นสองค่ะ
ครับ
ค่ะพอผ่านมาเดือนหนึ่งก็อาการมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ครับ อืมเช้าเม็ด
ค่ะ คุมไว้
ก่อนนอนเม็ดนะครับรักษาสภาพของภูมิต้านทานเอาไว้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่รักษาไม่ได้ค่ะฝ้าหายเพราะบิมสีเขียว
ฝ้าก็หายด้วยเยี่ยมมากนะคะเอาละอันนี้แหละสาวๆหลายคนเริ่มสนใจแล้วครับขอบคุณมากครับคุณนางครับ
<laughs> ค่ะ
ข้อมูลในศตวรรษที่ 21 นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว TH2 มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม TH1 และ T regulator โดยเพิ่มถึง 2 เท่าในเวลาเพียง 15 วัน หากใช้วันละ 4 แคปซูล ทั้ง 2 ตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ TH2 กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับวิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้า1แคปซูลก่อนนอน1แคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้2แคปซูลก่อนตอนเช้า2แคปซูลก่อนนอนแล้ว7วันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น6แคปซูลต่อวันนะครับ 2-3 สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ